ยกับไพ่ให้ไพ่เล่าเรื่องเกี่ยวกับ Higher Self ของคุณนะคะ อันนี้จะใช้ไพ่ผี ผีน้อยเพื่อนรักนะคะ อ่า ขอดูนะคะแบบ Higher Self ของคุณหรือว่าจิตวิญญาณภายในของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้เนาะ ใจให้สบายนะคะ เออ เปิดใจก่อนเปิดฟังนะ มา ตั้งคำถามไปพร้อมกัน ตอนนี้การสื่อสารภายในของเราเป็นยังไง อู้ Enlightenment ขึ้นมา คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะแบบ หลับไหล <laughs> หลับไหลหลงทางนะคะ จมดิ่งกับเรื่องอะไรอยู่ก็ตาม นะคะ จิตใต้สำนึกของคุณหรือแบบพลังแห่งแบบ Higher Self ของคุณนะคะ คือ Alignment คือแบบ อันนี้คือตื่นรู้มากๆ แล้วเป็นแบบแสงสว่างนะคะ เพื่อคุณเลย เหมือนเขาแบบว่า support คุณ แล้วก็เหมือนพยายามที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ ให้พบให้เจอเส้นทางแห่งการตื่นรู้ Amazing มาก Four of Coin นะคะ อุ้ย The Lover คุณเชื่อมต่อกับเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเชื่อมต่อกับพลังภายในของคุณเรียบเรียบร้อยแล้ว คนที่แบบว่ามาเจอคลิปนี้ นะคะ มี energy ที่แบบว่าบางคนก็เหมือนเปิดตาที่สามเรียบร้อยแล้ว คุณจะสัมผัสถึงว่า เฮ้ย คุณเป็นคนที่รอบคอบขึ้นละเอียดขึ้น จากแต่ก่อนเคยผิดพลาดอะไร เรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้คุณมองอะไรที่มันเป็น big picture มากขึ้น หมายความว่าคุณแบบ มั่นใจในตัวเองมากขึ้น เป็นคนที่มีสัญชาตญาณมากขึ้น เออ อย่างเงี้ย อืม แล้วก็มีความเมตตามากขึ้น อ่า Queen of Coin นะคะ อืม เหมือนคุณน่ะ แก้ไขปัญหาเก่งด้วย นะคะ แก้ไขปัญหาเก่ง แล้วก็เหมือนแบบ จัดสรรวางแผนนะคะ ทำแบบ มีการแบบอะไรดีขึ้นอะในช่วงนี้นะคะ Two of two of three Two of stick นะคะ ก็สองคทานั่นเอง ว่าภายในของคุณนะคะ เหมือนเชื่อมต่อเชื่อมต่อกับคุณแล้วก็ มันมีแบบว่าการเปิดรับ energy ใหม่ เปิดรับแบบพลังงานของแบบ new energy เข้ามาด้วยนะคะ มาดูว่าคืออะไรอะเนาะ อืม ณ บัดนาวนะ ณ บัดนาว ว้าว ทุกอย่างโอเค ทุกอย่างจะปลอดภัย ไม่ต้องกังวล ถ้าคุณแบบรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะทำนั่นทำนี่นะ ฉันตัดสินใจอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันจะโอเคหรือเปล่า อ่ะ Hangman ขึ้นมา Hangman เป็นสัญญาณของ อีกหนึ่งใบในเรื่องของการทำสมาธิ การตื่นรู้นะคะ การเข้าถึงในเรื่องของ การตื่นรู้ด้วยเช่นกัน เพราะเป็นไพ่แห่งการวิปัสสนา นะคะ คุณอาจจะตรึกตรองนะคะ ทบทวนหรือว่าใช้ความแบบรอบคอบละเอียดนะคะ ในเรื่องของการใช้เวลากับการวางแผนการเตรียมการบางอย่าง อืม หรือว่าบางคนก็เข้าสู่การที่จะเหมือนเตรียมตัวทำอะไรบางอย่าง หรือเสียสละตัดสินใจเสียสละหรือตัดสินใจที่จะเหมือนรอจังหวะบางอย่างอยู่อะ อ่ะถ้าคุณรอนะคะ สิ่งนั้นมันกำลังจะมา แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยมันเป็นสามคทา นะคะสามคทามาแล้วก็มาเจออ่าเฮ้ยสามสามสามเลยนะเนี่ย Angel Number สามสามสามคือการ support ในร้ายยังมีดี นะคะ ในร้ายยังมีดี เรื่องดีๆกำลังจะเข้ามามาทดแทนนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่มันแบบเจ็บปวดของคุณ หลายคนก็ healing เยียวยาจิตใจของตัวเองได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวนะ สามสามสามคือได้รับการ support ที่ดี ภายในของคุณนะ support คุณ แล้วก็เหมือนเหมือนแบบพยายามส่งสัญญาณสามสามสามอ่ะ บอกว่าเขา support คุณแล้วอยากจะให้คุณน่ะ เหมือน เยียวยาทำสมาธิหน่อยนะ เออทำสมาธิหน่อยนะ Five of Cup นะคะ หลายคนก็มีปัญหาตรง heart chakra อืม ในเรื่องของความรัก เนาะ แต่เหมือนคุณจะทำแบบ การปฏิรูปปฏิวัติอะไรบางอย่างเนาะ ห้าขึ้นมา ห้าถ้วย มันเจ็บจะเสียใจอ่ะ เหมือนกำลังก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่า ความเจ็บปวดเดิมๆมันแบบมันกลับคืนมาให้คุณได้เจ็บอีก ให้คุณได้แบบโรคเก่ากำเริบอะเออประมาณนั้นอะ แล้วควรทำยังไงคะ ควรทำยังไง อุ้ยทำไมคลิปนี้ยาวจัง ควรทำยังไง มีความสุขกับตัวเองณปัจจุบันนะคะ ทุกอย่างจะถูกจัดสรรเพื่อคุณได้รับการ support นะคะ อืม คุณอาจจะทำงานหนักหรืออะไรแหละ แต่ทุกอย่างมัน มันแบบ จะเป็นใจให้คุณเองนะคะ ความรับผิดชอบหรืออะไรต่างๆ นานา แปด ถ้วยนะคะ คือการหันหลังให้กับบางอย่าง เพื่อเจอบางอย่าง นะคะ อาจจะมีโอกาสบางอย่างยื่นเข้ามา อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะฉวยเอาโอกาสนั้นหรือไม่นะคะ หรือว่าคุณจะทำเป็นไม่สนไม่แคร์ อันนี้คือสิ่งที่เขามาเตือนคุณนะคะ มีบางอย่างกำลังจะมา ซึ่งมันเป็น ข่าวหรือว่าสิ่งที่คุณรอก็ได้นะ whatever นะคะ แต่ใช้ชีวิตให้มีความสุข สิ่งที่เขาบอกคุณตอนนี้เขา support คุณนะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณแบบว่าหาเวลาแบบออกไปใช้ชีวิตบ้าง นะคะ เออ เนาะ ขอให้คุณโชคดีที่เจอคลิปนี้นะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ